ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ออกเดินทางอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะครับ จากที่พักนะครับ ไปร้านที่เราจะไปเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณ 50 นาทีนะครับ เราจะไปที่ร้านคาเฟ่นะครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่ครับ อยู่แถว องครักษ์นะครับคลอง 22 ร้านชื่อว่าร้านชานชาลาTwenty-two cafe นะครับ อยู่องครักษ์คลอง 22 นะครับ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ พอดีเห็นใน Facebook นะครับ มัน เด้งขึ้นมาหน้าฟีดนะครับ ก็เลยสนใจ แล้วก็เห็นเขารีวิวว่านะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทำไมรถติดเยอะจัง ก็การเดินทางนะครับ เราก็จะไปปกติครับ เส้นรังสิตนครนายกนะครับ นี่ครับ รังสิตนครนายก นครนายกปราจีน ก็จะไปโผล่ตรง แยกองครักษ์นะครับ เราก็จะเลี้ยวขวา ไปอีกไม่กี่กิโลก็น่าจะถึงนะครับ ถ้าดูจาก แผนที่ ก็เดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากจะไปนะครับ ก็เดินทางไปพร้อมๆกัน แล้วก็ติดตามไปนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะลองมาดูนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าร้านเป็นอะไรยังไง ซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูพร้อมๆกันเลย ไป let's go ตอนนี้เราถึงคลอง10แล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะแวะเติมน้ำมัน กันสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนถึงแยกองครักษ์ครับ ก็เดี๋ยวจะมีปั๊มปตท.อยู่ก่อนถึงแยกองครักษ์นะครับ จะแวะเติมพลังงานรถกันสักนิดหนึ่งครับ ก็ข้างหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ เริ่มเข้าเขต จังหวัดนครนายกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลอง 14 นะครับ นี่ก็เป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายกก็ เข้าเขตนครนายกแล้วนะฮะ ก็ น่าจะอีกไม่เท่าไหร่ก็น่าจะถึงนะครับ อาจจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงแล้ว เพราะว่าไม่ไกลเท่าไหร่ ไปอีกนิดเดียวก็จะเจอเป็นแยกองครักษ์แล้วครับ แวะปั๊มกันก่อน 91 91 95 เติม 95 ดีกว่า วันนี้เราเล่น 95 กันดีกว่านะครับทุกคน
95เต็มถังครับ
เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ออกเดินทางกันต่อครับ ก็ถนนเส้นรังสิตนครนายกครับ ผมไม่ทันได้สังเกตนะครับว่า เขาเริ่มลงยางถนนใหม่เนี่ยมาจากคลองอะไรนะครับ แต่ว่าเนี่ย นี่เป็นเขาที่เขาลงยางใหม่นะครับ ถนนค่อนข้างดี แล้วก็ตอนนี้เส้นถนนยังไม่ได้ตีนะครับ เห็นไม่แน่ใจนะครับ ตั้งแต่คลอง 14 หรือเปล่า หรือว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ทันได้สังเกตนะครับ ก็ ถนนค่อนข้างดีครับ เนี่ยครับ ทางดีพอสมควร เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นแยกองครักษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาเข้าไปทางองครักษ์นะครับ ฟึบ ติดไฟแดง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาทางนี้ ก็ดูจากแมปนะครับ อีก 19 นาทีนะครับ 17 กิโล เราจะถึงกันประมาณเที่ยง 40 นะครับ พูดถึงก็ร้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจาก กรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ใครที่ อาจจะไปเที่ยวนครนายกหรืออะไรก็อาจจะแวะได้นะครับ เลี้ยวขวาทางองครักษ์ครับ เข้าไปทางองครักษ์แค่ 17 กิโลเองนะครับ จะไปขาไปหรือขากลับก็ได้ร้านจะเปิด เช้านะครับ ถึง น่าจะ 16 โมงเย็นนะครับ น่าจะประมาณนี้ เลี้ยวซ้าย ยูเทิร์นมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ทุกคนครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีก 700 เมตรครับ ไม่เกิน 2 นาที ไม่มีป้ายด้วยนะครับ ทางเข้าก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เข้ามาเป็นถนนลาดยางนิดนึง แล้วก็ ก่อนจะถึงร้านตามแมปนะครับ มันก็จะเป็น ลูกรังนิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะถูกนะ แต่ไม่มีป้ายเลยนะ ไม่มีป้ายเลย นี่ไง ใช่แล้ว โอ้ ใช่แล้วใช่แล้ว ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ ชานชาลาTwenty-two cafe รถมอไซค์จอดไหนได้บ้าง รถมอไซค์จอดไหนได้บ้างเนี่ย จอดข้างนอกเหรอ นะจอดนี่เนาะ โอเค จอดตรงนี้แล้วกัน อันนี้สั่งเครื่องดื่มอย่างเดียวอะครับ สั่ง
มีอาหาร
อ๋อ สั่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย ทั้งหมด328 บาทค่ะ ของพี่มีกะเพราทะเลหนึ่งนะคะข้าวผัดทะเลหนึ่งมัทฉะลาเต้หนึ่งแล้วก็โกโก้หนึ่ง
ครับ
อันละ80
เอาปะล่ะ
พี่เอาอันนี้อันนึงไอ้ต้นกระบองเพชรน่ะ
เอาถ้วยไหนคะเลือกไหม
ค่ะ
มันก็เหมือนกันแล้วมั้ง
ไม่รู้ มันไม่เหมือนกันมันมีสีม่วงสีอะไร
ทั้งหมด408 บาทค่ะ อันนี้พี่รับไปเสร็จไปก็เครื่องร้องมารับอาหารได้เลยนะคะ
ครับ มารับที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ รอข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวเครื่องร้องเขาให้มารับอาหารตรงนี้
อ๋อ
ตอนนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน มันมีกระท่อมอยู่นี่นี่ ไม่รู้ว่างเปล่า
อันสุดท้ายนู่น
อันสุดท้ายอะไป
ไปก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ไปก่อนเลย
กระท่อมเต็มเลย ยังดี มีกระท่อมว่างหนึ่งที่ เอ้ย ครับทุกคนตอนนี้ เราได้เป็น กระต๊อบนะครับเหลือหลังสุดท้ายพอดี ก็ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับ ก็ครึ้มๆหน่อย แล้วก็มีลมโชยพัด กระท่อมนะครับจะมีอยู่4หลังนะครับถัดไปตรงนู้น มี3หลังแล้วที่ผมอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำ ฝั่งนี้ดูแล้วน่าจะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับแต่ว่าไม้ไผ่เพิ่งลง บรรยากาศรอบๆก็ดีนะครับ โล่งๆดีแล้วก็ข้างหน้าเป็นสระน้ำสระบัว ก็นี่อาหารมาส่งบางส่วนนะครับมีน้ำ ตัวนี้เป็นโกโก้เย็นนะครับนี่ ยังไม่ได้ชิมรสชาตินะครับ ก็อันนี้เป็นชาเขียวอะไรนะ
มัทฉะลาเต้
นี่เป็นมัทฉะลาเต้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเหมือนคัพเค้กนะครับ คัพเค้กตะบองเพชรหรือเปล่า
ตะบองกระบอง
นี่ น่ากินครับน่ากิน แล้วก็เดี๋ยวขาด ข้าวนะครับมีข้าวกะเพรา ทะเลแล้วก็จะสั่งอะไรไป
ข้าวผัดทะเล
กับข้าวผัดทะเลนะครับเดี๋ยวมารอดูหน้าตากันเป็นไง เดี๋ยวลองชิม น้ำดูก่อนนะครับ
ใจลุกเลยมาไกลละ
ก่อน ปิดก่อน เรามาชิมดูครับโกโก้ ดีนะ พอได้นะอร่อยอยู่ โกโก้รออยู่ครับ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน นี่นะครับ ข้าวกะเพราทะเลนะครับ ราคา 99 บาทนะครับจานนี้ ข้าวตัวนี้เป็นข้าวผัดทะเล
ก็99เหมือนกัน
99 บาทเหมือนกันนะครับ เอาละครับได้เวลากินละ ข้าวเช้านะครับ หิวมากตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน
โอ้ยเห็นแล้วด้วย เห็นแล้วด้วย อันนี้ก็อร่อย ของแกอร่อยไหมชิมดิ อืม
ช้อนทองเหลือง ดูดีมาก
สมัย สมัยยุคอะไรนะยุครถไฟ
มีหอยด้วย หอยตัวโคตรใหญ่เลย ดูหอยนะครับทุกคนตัวโคตรโตเลย ก็ตอนนี้ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ได้สั่ง น้ำไป2แก้วแล้วก็ข้าวไป2จานนะครับบวกกับ คัพเค้กนะครับอีก1ถ้วย รวมแล้วก็400กว่าบาทนะครับ ราคาก็อยู่กลางๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าเราอาศัยบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ มี ที่ให้ถ่ายรูปเยอะเลยแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาอินเสิร์ตของร้านลงให้นะครับท้ายคลิปนะครับก็รอดูได้ครับ ก็มีมุมถ่ายรูปต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ก็เดินทางกลับนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์แผนที่นะครับไว้ในใต้คลิปแล้วก็ เพจร้านไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อว่าใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ของผมเองอาจจะทำรีวิวได้ให้ไม่ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เข้าไปดูที่เพจร้านได้เลยนะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับเพียงแต่ว่าอยากมาแนะนำนะครับเป็นร้านเปิดใหม่ จากที่ไปเมื่อกี้นี้ก็คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมาเช้าๆหรือมาช่วงเย็นๆนะครับ แสงบรรยากาศก็อาจจะดีนะครับแวะมาถ่ายรูปได้ครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ ทันนะครับจะได้แจ้งเตือนขึ้นไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเดินทางกลับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ